สวัสดีครับวันนี้เราไมา่ดูวิธีการเปลี่ยนกรองแอร์กับแมต d e ฟิลเตอร์ที่ใทรก็สามารถทําได้กันนะครับดูกรที่เราต้องใช้สําหรับเป็น G L S 250ก็มีเช่นกันครับเอาไปดูวิธีการเปลี่ยนกรองแอร์กันเลยดีกว่าครับอันดับแรกนะครับเราก็ดึงผมออกแล้วเราก็เปิดฝาตัวกรองนะครับแล้วเราก็ดึงตัวกรอง,องาารกันเกาอกมาจะมีฝุน่นอยู่ตามช่ชชองร่องต่างๆนะครับ แล้วเราก็เอาแมนฟิลเตอร์ตัวใหม่ของเราไปใส่แทนครับเรน,นครับ่าท่ใครก็สามารถเปลี่ยนกรองแอรกันเองได้ แผ่นแนนฟิลเตอร์รุ่น CUK นะครับยังช่วยกองฝุ่นระอองขนาดเล็กอย่าง PM 2.5แถมยังช่วยกำจัดกลิ่นได้พิงประสงค์ภายในรถด,ด้วยนะครับอย่าลืมเลือกแนนฟิลเตอร์เพื่อคนที่คุณรักกันนะครับ